โอ้ สบายดี บรรยากาศข้างนอกบ้านเจ้าเนาะ งามเนาะ วิวงามขนาดเลยพี่น้อง สาวบ้านตาหน้างก็งามเด้ รถกะโคตรเท่เลยพี่น้องเอ้ย ทัวริงครับ ทัวริง ตำข้าวครับ บรรยากาศนี่วิวโคตรสวยงามเลยครับพี่น้อง เอ้ย จักปีแล้วครับ จักปีแล้วเจ้า อายุขนาด โดย ป้า ข้าวเป็นใหญ่ไหมพี่น้องนี่ วิวก็งาม ธรรมชาติก็งาม ชนบทก็คักพี่น้อง บรรยากาศวิถีชาวลาวเพิ่นตำข้าว ใส่กระตุกในการแบกน้ำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สบายดี หนักบ่
หนัก
หนักเนาะ ให้ซอยบ่
ซอยอ่ะ
<laughs> สาวลาวหาบน้ำไปใช้ครับ เพื่อนๆ เลี้ยงควายได้หลายพี่น้อง ใต้ถุนบ้านหั้นนะ ภาพบรรยากาศหมู่บ้านชนบทนี่ก็ปานว่ารูปวาดรูปถ่ายครับพี่น้องนี่งามหลาย นี่ไม่ใช่ AI นะครับนี่คือของจริงครับ ธรรมชาติลำธารแล้วก็เขียวขจีธรรมชาติ ในช่วงหลังฝนตกใบดีพี่น้องมันเขียวเห็นแล้วจะซี่ในสดชื่นดีครับพี่น้อง สาวเราหับน้ำเมื่อกินครับพี่น้องคนละกระติกสองละกระติกครับ หญ้าเขียวขจีสดชื่นดีครับพี่น้องมาเที่ยวในช่วงหลังฝน ตกนะพายุเข้าพายุฤดูร้อนครับ สบายดี เฮ็ดหยังกินแรงเนาะ
แม่นความ
นึ่งข้าวเนาะ สาวลาวเพิ่นนึ่งข้าวเฮ็ดกินแรงครับ อันนี้แม่นเฮือนของไทยบ้านครับพี่น้อง บ้านอาหอว่าบ้านนี้ บ้านอาหอเมืองเซโปนแขวง Savannakhet ครับ บรรยากาศโคตรสวยงามเลยครับพี่น้อง สวยเข้าเนาะ
<laughs> ฮะเจ้าจังให้เลยอ่ะ
งามหลายบรรยากาศของชาวลาว ชนบท เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง อยู่จักคนนี่
อืม
อยู่จักคนเฮือน
ห้า
ห้าคนเนาะ
ลูกชาม แม่กับพ่อ
ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายครับตามริมธารธรรมชาติบ้านอาหอเมืองเซโปนครับ
มีใคร